การตรวจสอบการติดตั้งโปรแกรม Visual Studio Community ให้เราคลิกที่ช่อง Search นะครับ แล้วก็พิมพ์ Visual Studio นี่นะครับ ให้เราเลือกตัวนี้นะครับ ขั้นตอนนี้ก็ skip ได้ครับ การใช้งานครั้งแรกนะครับ เราจะเลือกแบบธีมมืด หรือสว่าง ในที่นี้ผมเลือกธีมมืด Dark แล้วก็ Start ต่อไปเลือก Create New Project จะลองสร้าง Console App ด้วยภาษา C# ถ้าเราต้องการค้นหาแอปอื่นๆ แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ อย่างเช่นพิมพ์ Console นะฮะ Console App ด้วย C# นะครับ สีเขียวนะครับ C# คลิกลงไปแล้วก็ Next ตรงนี้ก็ใส่ชื่อแอป แล้วก็เลือก Location ที่เก็บงาน โดยการคลิกที่ปุ่ม Browse 3 จุดนี่นะครับ แล้วเราก็เลือกสร้างโฟลเดอร์ใหม่ 2025 กด Enter Double Click แล้วก็เลือก Select Folder นี่คือโฟลเดอร์ที่เก็บงานของเรา แล้วก็ Next ให้เลือกเวอร์ชัน9 นะครับ .NET เวอร์ชัน9 แล้วก็ Create นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Visual Studio Community เขาจะมี Source Code มาให้แล้วนะครับ มีปุ่มให้รันอยู่นี่ ลองรันดูนะ ผลการรันก็จะออกมาเป็นหน้าต่าง Console Application ข้อความที่ปรากฏอยู่ในคำสั่งก็จะแสดงออกมาที่หน้าต่างนี่นะครับ Hello World Hello World ก็เป็นอันว่าเราดาวน์โหลดและติดตั้งโปรแกรม Visual Studio Community เรียบร้อยแล้วนะครับ